แต่ก่อนท่านก็ไม่ค่อยกำหนดกฎเกณฑ์นะเพราะคนก็คงไม่มากการสร้างวัดสร้างวัด ในครั้งพุทธกาล ก็มีทั้ง วัดป่าทั้งวัดบ้านมีมาดั้งเดิม อรัญญวาสีคือวัดป่า วัดป่าที่กำหนดเป็นวัดป่าดังนั้นท่าน1 กิโล ความห่างไกลของวัดกับบ้านห่างจากกัน1 กิโลขึ้นไป นี่เรียกว่าอรัญญิกาวาส ย่นเข้ามากว่านั้นเรียกว่าคามวาสี อรัญญวาสี ก็ย่นเข้ามาก็เป็นคามวาสีคือวัดบ้าน ก็มีมาดั้งเดิม คือต่ำกว่านั้นมาท่านไม่เรียกว่าวัดป่าความหมายว่างั้นนะ ท่านจะสร้างอยู่ที่ไหนที่ไหน เราก็ไม่ทราบได้หรือจะสร้างอยู่ในกลางบ้านเขาเราก็ไม่ทราบได้ เพราะตั้งแต่คือ ต่ำกว่า1 กิโลมาแล้วไม่เรียกวัดป่าพูดง่ายๆว่างั้น อาจจะเช่นเป็น20 เส้นอย่างนี้ก็ไม่เรียกแน่อย่างนั้นนะ ขาด25 เส้นไปแล้วก็ไม่เรียก คือกิโลหนึ่งมัน25 เส้น23 24 เส้นนี้ก็ไม่เรียกว่าวัดป่าเนี่ยมันก็มี มันเป็นวัดบ้านไปแล้ว ครั้งพุทธกาลก็มีที่เรียน หนังสือ เรียนจาก พระพุทธเจ้า อะไรสาวกทั้งหลายนั่นแหละเรียน จึงมีพวก คันถธุระวิปัสสนาธุระ คันถธุระพวกร้อยกรองคัมภีร์วินัยอะไรๆจดจำอะไรบ้างนะ วิปัสสนาธุระเป็นผู้ออกเดินเที่ยวกรรมฐานภาวนาถ่ายเดียว มันก็มีอยู่งั้น แต่จำนวนมากจริงๆนั่น คือพระวิปัสสนาธุระมีมากในครั้งพุทธกาล คันถธุระที่มีน้อย เวลานี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามีแต่คันถธุระทั้งนั้น ไปขึ้นไป คือมันค่อนร่อยหลอลงมาร่อยหลอลงมา คือครั้งพุทธกาลนั้น <coughs> พระพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน เพราะการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานจึงมีมากจริงๆนะ เรื่องสมถะมีน้อยมาก คือพระพุทธเจ้าจากนั้นก็ยังพระสาวกเป็นพระอรหันต์มาก สอนอรรถสอนธรรมแม่นยำแม่นยำ เพราะท่านถอดออกจากหัวใจสอน ถ้าไม่ได้ไปถอดออกจากคัมภีร์นั้นคัมภีร์นี่มันต่างกันนะ คือคัมภีร์นั้นเป็นความจำ ถอดออกมาจากความจริงของท่านผู้รู้ผู้เห็นแล้วออกมาก็มาเป็นความจำอยู่ตามคัมภีร์ต่างกันอย่างนั้นนะ อย่างพระไตรปิฎกมันก็เกิดทีหลังพระพุทธเจ้านะ รวมสังคายนาครั้งที่3ถ้าเราจำไม่ผิด นั่นแหละเป็นคราวสังคายนา <coughs> จดจารึกออกมา เพราะคิดเห็นว่าต่อไปนี้ผู้มีความเชี่ยวชาญจะ ลดน้อยถอยไปจุดแทบจะว่าไม่มีจึงรีบ เร่งซะตอนสังคายนาครั้งที่3ศาสนาล่วงไปแล้วกี่ร้อยปีนะ อันนี้ท่านก็บอกไว้หมดแต่เราจำไม่ได้ประมาณสัก300 ปีนี้ เนี่ยจึงได้จดจารึกออกมาให้ชื่อของปิฎกนั้นๆว่าพระไตรปิฎก แต่ก่อนไม่มีคำว่าพระไตรปิฎกไม่มี มามีที่ตั้งชื่อออกมาจากการคัดลอกจดจำออกมาเนี่ยจึงตั้งชื่อฝ่ายนี้เป็นพระวินัย ฝ่ายนี้เป็นพระสูตรแยกออก ฝ่ายนั้นเป็นพระปรมัตถ์ ท่านจึงยกไว้เป็นพระไตรปิฎก3พระวินัยปิฎก ปิฎกนั้น ถ้าแปลตามบาลีก็ปิฎกะปิฎกแปลว่าภาชนะ ปิฎกนั้นเรียกว่าภาชนะสำหรับบรรจุ พระวินัยบรรจุพระสูตรบรรจุพระอภิธรรม จึงเรียกว่าพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก นี่ตั้งชื่อทีหลังตามเวลาที่ จดจารึกออกมาแล้วจึงมีพระไตรปิฎก3ในครั้งพุทธกาลท่านสอนด้วย พระพุทธเจ้าก็สอนด้วยพระโอษฐ์สาวกทั้งหลายก็สอนด้วยปากเลยถอดออกจากใจสอนเลย ถึงไม่เคลื่อนคาดความจริงเอาเคลื่อนคาดไปไหน ถอดออกมาจากความจริงที่รู้จริงๆเห็นจริงๆถอดออกมาสอนเลยถูกต้องทุกอย่างทุกอย่าง เป็นอย่างนั้นแหละ บางคนก็จะไม่เข้าใจว่าพระไตรปิฎก นี่มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะไร หรืออาจจะมีมาตั้งแต่พระพุทธเจ้ายังไม่ตรัสรู้ก็ว่ากันได้ เห็นไหมที่เขาอ้าง เกี่ยวกับเรื่อง อันนั้น เกี่ยวกับเรื่องปัญหา ที่ออกมา ที่คัดค้านกับว่าไม่มีในพระบาลีบาลีบาลีอะไรอ้างออกมานั้น เวลาเราตอบแล้วก็ตอบไปตามนั้นเลย แล้วมันก็ตีหน้าผากจังๆนั่นแหละ อันไหนไม่มีพระบาลีก็ไม่รับรองไม่รับรองรับรองเฉพาะมีในบาลีเท่านั้น หาได้รู้ไหมว่าพระบาลีที่เกิดเมื่อไหร่วะ เราจึงได้ตอบว่าถ้าว่าพระบาลีไม่เป็นกองปราบปรามผูกขาดแล้วผู้ปฏิบัติก็มีสิทธิ์ที่จะรู้ได้ ตามการปฏิบัติของตนเช่นนะก็เข้าแล้วนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมา ไม่ได้มีในบาลีตรัสรู้ก่อนพระบาลีเนี่ย พระอรหันต์ทั้งหลายท่านบรรลุธรรมก่อนพระบาลี บาลีเพิ่งเกิดนะ ท่านเกิดก่อนแล้วนะเพราะงั้นจึงให้เลือกเอา นะ ใครจะเลือกว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ ก็ให้เลือกเอาหรืออะไรผ่านหน้ามาก็สรณังคัจฉามิ แต่เวลาเจอก้างแล้วก็จุดๆเอาไว้แล้วเนี่ยแต่ว่าไม่บอกก็หมายว่างั้นก็ <laughs> นั่นเท่านั้นมันก็พอแล้ว นี่แล้วมันเป็นอย่างนั้นละ เดี๋ยวเอาพระบาลีใหญ่กว่า ความจริงที่ท่านทรงรู้ทรงเห็นท่านสอนโลกมาจนกระเทือนโลก มานานเท่าไหร่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปตั้ง 300-400 ปีถึงจะมาจดจารึกออกมาเนี่ย เราจะไปใหญ่กว่าพระพุทธเจ้าได้อย่างไร เราจึงบอกให้เลือกเอาแต่ก่อน ท่านก็ไม่เรียกมหาวิทยาลัยอะไรท่านไม่เรียก เอาเดี๋ยว บอกว่าในป่าเลย เช่นเวลาบวชแล้วก็ พระพุทธเจ้าประทานพระว่าแก่พระสงฆ์แก่พระผู้บวชใหม่นี้ไม่เว้นแม้แต่องค์เดียวนะนั่นแหละถือเป็น พระโอวาทที่เด็ดที่สุดขาดไม่ได้เลย พอบวชแล้วก็ลุกขโมยเสนาสนัง มี อนุศาสตร์8นิสัย4อกรณียกิจ4นิสัย4นี่แสดง ให้อยู่ บรรพชาทั้งหมดแล้วให้เธอทั้งหลายไปอยู่ตามรุกขมูลร่มไม้ ในป่าในเขาตามถ้ำเหมืองผาหรือป่าช้าป่าโลกชัดที่ไหน ก็แล้วแต่เถอะ อันเป็นสถานที่ สงบสงัดสะดวกแก่การประกอบความเพียรปราศจากสิ่งรบกวนทั้งหลายนะ และให้เธอทั้งหลายจงอุตส่าห์พยายามทำอย่างนี้ตลอดชีวิตเธอนู่นนะไม่ใช่ของเล่น ยาวชีวังอุตสาโหกรณีโย เพึงกระทำความอุตสาห์พยายามอยู่ในที่เช่นนี้ตลอดชีวิตเธอ จากนั้นกับปินิยโลปโภชนา บิณฑบาตหามาด้วยกำลังปีแข้งของตน พวก อะไรกีฬานเภสัชยาแก้โรคแก้ภัยก็สอนแบบบังสกุลสี่อย่าง ถือผ้าบังสกุล เป็นวัด เราทำความอุตสาห์อย่างนี้ตลอดชีวิตในสี่ข้อนี้บอกเหมือนกันหมด อกรณียกิจสี่ก็บอกอย่างเดียวกัน เนี่ยทางอนุศาสตร์8นี้ไม่มีพระองค์ใด ที่จะไม่รับโอวาทอันนี้เพราะบังคับไว้กับอุปัชฌาย์ผู้สอน ผู้บวช อุปัชฌาย์ได้บวชแล้วไม่สอนอันนี้ผิดหลักของอุปัชฌาย์ อาจถูกถอดก็ได้ถ้าไม่รีบแก้ไข เพราะเป็นหลักใหญ่ที่พระเจ้าทรงสอนไว้ แล้วท่านทรงสอนให้อยู่ในป่าไอ้ส่วนอารมณ์ไปอย่างนั้น ก็มีแต่ไม่ถึงกับว่าให้ไปตั้งวัดอยู่กลางบ้านกลางเรือนเขานะ ท่านไม่ได้ถึงบอกอย่างนั้น อนุโลมก็อนุโลมผ่อนผันไปเล็กไปน้อยส่วนที่เหมาะสมจริงคือที่เช่นนั้นนะ แต่ท่านก็ไม่เรียกว่า มหาวิทยาลัยป่า ถ้าจะเทียบมหาวิทยาลัย บ้านมหาวิทยาลัยป่าทุกวันนี้นั่นก็คือมหาวิทยาลัยป่า พระพุทธเจ้าองค์เป็นองค์ศาสดาเป็น ปรมาจารย์ ผู้สั่งสอนที่เลิศเลอสุดยอดแล้ว หลังจากนั้นมาก็เป็นพระสาวกพระสาวกศึกษาอบรมจากพระพุทธเจ้าสำเร็จ มรรคผลขึ้นมาก็เป็นปรมาจารย์ปรมาจารย์สอนบรรดาภิกษุทั้งหลายเรื่อยมา สำเร็จออกมาก็องค์นี้สำเร็จเป็นพระโสดา องค์นี้สำเร็จเป็นพระสกิทาองค์นี้เป็นพระอนาคาองค์นี้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เรียกว่าเต็มภูมิ จากมหาวิทยาลัยป่าที่ท่านเรียนมา ที่ท่านสอนออกมานะอัน จะเรียกมหาวิทยาลัยป่าก็เรียกได้อย่างนั้น เพราะทุกวันนี้มันมีมหาวิทยาลัยบ้าน มหาวิทยาลัยสงฆ์เสงอะไร ทุกวันนี้มีมหาวิทยาลัยสงฆ์เต็มบ้านเต็มเมือง เราก็พูดโกงๆนี่เรา มหาวิทยาลัยป่าของพระพุทธเจ้าเป็นสถานเป็นมหาวิทยาลัย ทำสังหารกิเลสระวัง แต่มหาวิทยาลัยบ้านมหาวิทยาลัยสงฆ์อย่างทุกวันนี้เป็นสถานที่กิเลสสังหารพระระวังอย่างนี้เลยเอาพูดโกงๆเอาค้านมาสิ มาเรียนมาด้วยกันมันรู้นี่ แล้วมหาวิทยาลัยสงฆ์นี่เอาอะไรมีแต่หลักวิชาทางโลกทางกิเลส ทั้งนั้นเขาไปเหยียบย่ำทำลายเอาละวิชามาวางของธรรมมาวางไว้ก็เพื่อเป็นฐานเหยียบขึ้นของวิชาของกิเลสทั้งนั้น มีที่ตรงวิชาตรงไหนฆ่ากิเลสไม่มี มีแต่เสริมกิเลส ให้มากมูลขึ้นเป็นลำดับจาก มหาวิทยาลัยเหล่านี้นะ เราจะพูด เทียบเทียงเข้าไปแล้วว่า วิชาธรรมพระพุทธเจ้านี้มีบกพร่องตรงไหน ฆ่ากิเลสไม่ได้ มีที่ตรงไหนจึงจำเป็นต้องไปหาวิชาทางโลกของวิชากิเลสเข้ามาช่วยมันนอกจากมาช่วยให้เหยียบย่ำทำลายเท่านั้น ที่จะทำให้ดีอย่างนี้ไม่มี วิชาเหล่านี้ท่านเรียกดิรัจฉานวิชา วิชาทางโลกทางสารท่านเรียกเป็นดิรัจฉานวิชาทั้งนั้น วิชาเพื่อแก้กิเลสคือวิชาธรรมล้วนๆนั่นมันก็มีอย่างนั้นจะว่า เวลามาตั้งขึ้นทุกวันนี้ มีแต่วิชาทางโลกทางของกิเลสล้วนๆเต็มไปหมด ดีไม่ดีเอาฆราวาสไปสอนพระ เอาวิชาทางโลกเข้ามาสอนพระเอาฆราวาสเข้ามาสอนพระมีแต่สอนเรื่องวิชาของกิเลสทั้งนั้นผมไม่ใช่วิชาสอนเพื่อการถอดถอนกิเลสนะเนี่ยมันก็ขัดอย่างนั้น จะไม่พูดว่าเป็นสถานที่หรือมหาวิทยาลัย กิเลสสังหารพระจะไม่ว่าได้ยังไงเพราะมันเป็นอย่างนั้น มีแต่พอกพูนกิเลสไม่ได้มีทำกิเลสให้เหือดแห้งนะ มันตรงกันข้ามกับมหาวิทยาลัยป่า มหาวิทยาลัยบ้านผิดกันอย่างนั้น เราไม่มีใครพูดเราพูดได้สบาย ตามหลักความจริง ไม่ผิดเนี่ย ใครจะมากล้ามาค้านเลยที การประกอบความเพียรของพระ ในครั้งพุทธกาลท่านเอาจริงเอาจังมากนะ ท่านไม่มีการงานอะไรมายุ่งเลย มีแต่ภาวนาภาวนาตลอดอยู่ที่ไหนก็ภาวนาภาวนา ดูหัวใจตนเอง ด้วยสติ คอยกำกับมันคิดมันปรุงเรื่องอะไรอะไรที่เป็นเรื่องของกิเลสปัดออกปัดออก สติปัญญาทางความเพียร รักษาใจไปตลอดนั่นเป็นอย่างนั้นนะ มันจึงได้สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา ถ้าหากมีผู้ปฏิบัติอยู่อย่างนั้น ธรรมก็เป็นอากาลิโกมรรคผลก็เป็นอากาลิโกเช่นเดียวกับกิเลส กิเลสมันเป็นอากาลิโกของมันไม่เลือกกาลสถานที่เวลา ทำให้เกิดกิเลสทำให้เกิดบาปเกิดกรรมเมื่อไรเกิดได้ทั้งนั้น ทีนี้เราทำให้เกิดอรรถเกิดธรรม เมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นเหมือนกันเสมอกัน ธรรมท่านก็บอกว่าเป็นอากาลิโกกิเลสก็เป็นอากาลิโก แต่ทำให้เป็นกิเลสเกิดได้ทันทีแต่ทำให้เป็นธรรมก็เกิดได้ทันทีนั่น แล้วอันไหนที่ว่าย่อหย่อนไม่เห็นไม่ หลักธรรมพระเจ้าเสมออยู่อย่างนั้น แต่ที่มันมาย่อหย่อนก็คือกิเลสมีกำลังมากทับถม ธรรมเข้าไปถึงขนาดที่ว่าปฏิเสธเรื่องมรรคผลนิพพานไม่มี ศาสนาล่วงเท่านั้นเท่านี้มรรคผลนิพพานไม่มี มันเอาปีเอาเดือนมาบีบบังคับมรรคผลนิพพาน หรือเอาปีเอาเดือนมาแก้มรรคผลมาแก้กิเลสตัวเองไม่ได้เอาความเพียรแก้กิเลส ถ้าเอาความเพียรแก้กิเลสเอาปีเอาเดือนมายุ่งทำไมฮะ กิเลสไม่ได้เกิดกับปีกับเดือนมันเกิดที่หัวใจคน แก้ที่ตรงนั้นด้วยธรรมแล้วก็เป็นธรรมขึ้นมานั่นก็มีเท่านั้นนะ ทีนี้ก็กิเลสมัน กุมอำนาจไว้หมดแล้ว ศาสนาล่วงเท่านั้นเท่านี้ มรรคผลนิพพานจะหมดไปหมดไปว่ากิเลสว่าต่างหากนะธรรมท่านไม่ได้ว่า ธรรมท่านก็บอกอากาลิโกตลอดนั่นธรรมแท้เป็นอย่างนั้นนะเนี่ยขั้นอยู่นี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 ่ อย่างพระพุทธเจ้าท่านพูดนั่น พูดที่กับพระอานนท์ คือว่า พระอานนท์ทูลอาราธนาท่านให้อยู่เป็นเวลานาน ท่านภาษาเราก็เรียกว่าท่านขู่พระอานนท์ และอานนท์มายุ่งอะไรกับเราอีกมาจะมาหวังอะไรกับเราอีก คือท่านสอนไว้หมดแล้ว ยังเหลือแต่พระสรีระของท่านเท่านั้น อรรถธรรมที่เพื่อมรรคผลนิพพานท่านสอนไว้โดยถูกต้องแล้ว เรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกอย่างเพื่อมรรคผลนิพพานทั้งนั้น สมบูรณ์แบบแล้ว แล้วจะมายุ่งกับเราอะไรอีกอานนท์ จากนั้นท่านก็ปลอบโยนว่า ธรรมวินัยนั่นแหละอานนท์ จะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย แทนเราตถาคต เมื่อเราตายไปแล้วว่างั้นเลยนะ และเมื่อมีผู้ปฏิบัติตามธรรมวินัยที่เราแสดงไว้แล้ว นี้ อยู่พระอรหันต์ไม่สูญจากโลกนะอานนท์นั่นบอกไว้อย่างนั้น ก็เกิดพระอรหันต์เกิดขึ้นจากการปฏิบัติไม่ได้เกิดขึ้นจากวันคืนปีเดือนกิเลสก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากวันคืนปีเดือนมันเกิดขึ้นจากใจของสัตว์โลก แก้ก็แก้ลงที่ตรงนั้น มันก็เป็นมรรคเป็นผลขึ้นมา ทำไมแก้อยู่เท่าไรก็อย่างว่าเกาะชายจีวรผู้เจ้าอยู่ก็มีความหมายไม่ปฏิบัติมันก็ไม่ได้สำเร็จประโยชน์อะไร ถ้าตั้งใจแก้ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ได้ผลประโยชน์ขึ้นมานะ ในสมัยปัจจุบันนี้ ก็คือหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาเนี่ยเป็นผู้บุกเบิก วงกรรมฐานให้กว้างขวางออกมานะ แต่ก่อนกรรมฐานเป็นเหมือนกับเป็นของแปลกปลอมนะ เป็นของจริงตั้งแต่ปริยัติอยู่เต็มบ้านเต็มเมือง กรรมฐานเป็นของแปลกปลอมทั้งที่ ในตำราท่านบอกกรรมฐานนี่ออกหน้าเลยนะ แล้วมันก็ ลากกรรมฐานทิ้งเขา ไปไหนไปหมด มีแต่ทางปริยัติออกหน้าเห็นกรรมฐานเลยกลายเป็นของแปลกปลอมไปหมดเลย ในเวลาหลวงปู่มั่นท่านอุตส่าห์พยายามปฏิบัติ จนได้ปรากฏผลขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ ลูกศิษย์ลูกหามีมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่ง ลูกศิษย์ลูกหาทั้งท่านได้สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมากระจายออกไป แนะนำสั่งสอนคนจำนวนมากเข้ามากเข้า ถ้าพูดถึงเรื่องลูกศิษย์ลูกหาผู้ปรากฏชื่อลือนามแล้วใครจะมากยิ่งกว่าลูกศิษย์หลวงปู่มั่นวะ มีแต่เพชรน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งเท่านั้น เนี่ยจึงเรียกว่าโรงงานใหญ่ ของพระกรรมฐานทั้งหลาย คือหลวงปู่มั่นว่างั้นเลย ผลิตอรรถผลิตธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายไปปฏิบัติ จนสำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาแล้วกระจายออกไปเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าทั่วประเทศไทยนั่น ก็คือลูกศิษย์หลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นจึงเป็นโรงงานใหญ่โตที่ผลิตอรรถผลิตธรรมให้บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลาย องค์ท่านเองท่านอยู่ในป่านะ ท่านไม่ออกมาเกี่ยวข้องกับใคร ท่านอยู่ในป่าเป็นประจำนิสัยท่าน เป็นนิสัยอย่างนั้นดั้งเดิมเลยนะ ท่านไม่ออกมาง่ายๆนอกจาก จำเป็นจริงๆท่านก็ออกมาสงเคราะห์บ้างเป็นบางเวลา ตามนิสัยท่านแล้วท่านไม่เอาท่านอยู่ในป่าล้วนๆล้วนๆเลย จนกระทั่ง ถึงวาระแล้วก็เอาท่านออกมาสักคนท่านก็ไปเลย อย่างนั้น เราค่อยกว้างขวาง ก็กรรมฐานเราค่อยกว้างขวางออกไป ก็เพราะ หลวงปู่มั่นองค์เดียว ที่ผลิตพระกรรมฐาน ให้กระจายออกไปมากมาย เวลานี้ก็มีอยู่ทุกภาคไม่ใช่รุ่นลูกก็รุ่นหลานรุ่นอะไรของท่านไป เต็มอยู่ทั่วประเทศไทย มีทุกภาค ไม่ว่าภาคไหนมี ลูกศิษย์ รุ่นหลานหลวงปู่มั่น รุ่นลูกจริงๆก็ล่วงไปหมดแล้ว ถ้าว่าจะพูดก็ ไม่ใช่ยกยอเราพูดตามนั้นที่ว่าเคยอยู่ อาศัยพึ่งบารมีท่าน นั่นเรียกว่าลูกรุ่นลูก ที่กระจายไปที่ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกของท่านไปแนะนำสอน แล้ว ก็กลายว่าเรียกว่าเป็นรุ่นหลาน ทีนี้รุ่นลูกของท่านจริงๆเวลานี้ก็มองไม่เห็นนะ ที่เคยได้อยู่กับท่านนะ แต่ไม่ได้ยืนยันรับรองมรรคผลนิพพานว่าได้อยู่กับท่านมาแล้วนี่ข้าคือครั้งอย่างทำแล้วก็ไม่ได้ว่างั้นแต่หมายถึงว่าที่ได้อยู่กับท่านจริงๆมาก็อาจารย์เชียนี่องค์นึง ก็หลวงตาเนี่ยก็ดูมันจะยังเหลือเท่านี้มั้งเวลานี้นะ นอกนั้นหมดแล้ว มันยังเหลือสององค์ ที่ได้เคยอยู่กับท่านนะ นอกนั้นก็ ไม่มี แล้วก็หมดไปหมดไปอย่างนี้แล้ว ส่วนที่รุ่นหลานนั้นมีเยอะละ ค่อยมีแตกกระจายออกไป มีเยอะอยู่ รุ่นลูกนี่จะหมดละ ยังเหลืออยู่ หลวงตาองค์นั้นก็อาจารย์เชื่อ ลูกนี่มันคือลูกทัพพีอยู่กับแกง แล้วคนปนเปอยู่กับแกงแต่ไม่รู้รสรู้ชาติ เหมือนลิ้นที่อยู่ไกลๆเนี่ยรู้รสชาตินะแต่ทัพพีกับแกงแล้วคนปนเปกันอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> รสชาติเป็นยังไง แล้วใครอ่านประวัติของท่านนั่นแหละได้รู้เรื่องได้ดี ประวัติของหลวงปู่มั่นนี่รู้ว่า พิมพ์ออกจำนวนมากมายนะโอ้ยหลายล้านนะ เขาพิมพ์อยู่ทุกแห่งทุกหน เนื่องจากเราไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ให้พิมพ์แจกทานไม่ต้องมาขออนุญาต ให้พิมพ์ได้เลยใครอยู่ที่ไหนจึงพิมพ์ได้ทั่วๆไปละ ประวัติหลวงปู่มั่นรู้สึกกระจายออกมาก จากนั้นมาก็ปฏิปทาของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น มีหมายถึงลูกศิษย์ลูกหาของท่านเรารวบรวม ปฏิปทา แล้วก็ แต่งหนังสือด้วยมี2 เล่มเท่านั้นมั้ง นอกนั้นก็ไม่ค่อยได้แต่งเป็นชิ้นเป็นอันเหมือน2 เล่มเนี่ยนะ2 เล่มนี้ตั้งหน้าตั้งตา แต่งจริงๆเขียนจริงๆเรานะประวัติหลวงปู่มั่นนี่ยิ่ง โอ้ทำด้วยความเทิดทูนทุกอย่างนะ ถึงขนาดที่ว่า เรียน พิมพ์ดีดนั่นนะ ทั้งๆที่ไม่เคยสนใจกับพิมพ์ดีดนะ ว่าเรียนพิมพ์ดีดแต่พอดีพระในวัดนั้น ท่านเคยเป็นฆราวาส ท่านเคยพิมพ์ดีดมาแล้ว เวลาเขาพิมพ์ดีดมาให้ท่านก็เอาแปลน ของพิมพ์ดีด มันมาให้เราเราก็ดูอันนี้กลางอันนี้ก็พิมพ์คนเดียว พิมพ์ ตั้งใจเรียนพิมพ์ดีดเพื่อจะพิมพ์หนังสือหลวงปู่มั่นนะไม่ใช่อะไร เวลาเรียงเราจะเรียงด้วยพิมพ์ดีด เรียงใจเข้าโรงพิมพ์จริงๆอ่ะฉบับที่จะเข้าโรงพิมพ์เรา เป็น ผู้เรียงเองพิมพ์ดีด พอเรียนพิมพ์ดีดได้ ก็เรียกว่าประมาณ40 คำต่อนาที นั่นแหละแค่นั้นนะเริ่มละตัวนี้เริ่มพิมพ์40 คำต่อนาที <laughs> พิมพ์ดีด ก็คือ มันเผื่อไว้ อย่างต่ำก็คือ40 คำส่วนมากมันก็เกินนั่นแหละ ไม่เอา40 คำ แล้วก็ พิมพ์หนังสือ ต้นฉบับเอาอันนี้แหละพิมพ์สัมผัสด้วยนะ เรียกว่าได้ 100% นะเนี่ยพิมพ์สัมผัส ได้ 100% เลย พอเสร็จนั้นแล้วก็มาพิมพ์ปฏิปทาของพระกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น2 เล่มนี่นะพอจบแล้วทิ้งพิมพ์ดีดตั้งแต่วันนั้นไม่ได้มองดูเลยนะคือเราเรียนมาเพื่อพิมพ์หนังสือหลวงปู่มั่นโดยเฉพาะนะเพราะฉะนั้นเวลาเสร็จนี้แล้วจึงทิ้งเลย พิมพ์ดีดก็ไม่ทราบไปไหนไม่สนใจ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เลยนะ พิมพ์ดีดเดี๋ยวนี้ไม่รู้พิมพ์ไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้เพราะทิ้งตั้งแต่นั้นแล้วก็ทิ้งเลยเนี่ย เรียนก็เรียนเฉพาะที่จะมาพิมพ์หนังสือท่าน แล้วก็ดุ้มมีเท่านั้นมั้ง ที่ตั้งหน้าตั้งตา เขียนหรือแกะหรือเตียงแต่งก็ดี ก็มีสองเล่มนอกนั้นก็ปีกปีกย่อยๆไป โดยไม่ต้องหาพิมพ์ดีดอะไรล่ะเราเขียนไปงั้นพิมพ์ธรรมดา ไม่กี่เล่มนะ ที่ใหญ่ก็คือสองเล่ม สำนวนเขียนก็มีเท่านั้น สำนวนเทศที่ อัดเทปถอดเทปมันมากต่อมาก และทุกวันนี้ยิ่งมากใครอยู่ที่ไหนพิมพ์ตั้งแต่สำนวนเทศของเราทั้งนั้นเต็มไปหมด ก่อนรู้ว่ามีประมาณ30เล่มเดี๋ยวนี้เขาออกที่ไหนนะเขาบอกว่าตั้ง100 กว่าเล่มว่างั้นโถมันไปเอามาจากไหนนักหนาวะ พิมพ์เรื่อยเรื่อย100 กว่าเล่มนะ บรรดาลูกศิษย์ สายหลวงปู่มั่นก็มีหลวงตาเนี่ย ที่เขานองมือเขานองปากกว่าเพื่อนนะ เขานองปากคือเทศนี่ก็ทั่วประเทศไทย เขานองมือก็เขียนแต่งเนี่ย เขานองมือเขานองปากกว่าเพื่อนนะ คำพูดก็ไม่ถอยใครเมื่อขึ้นเวทีแล้วไม่ถอยใครอีกแล้วเนี่ย ใครจึงเขาไม่ค่อยจะมายุ่งกับเราแล้ว เพราะเห็นพระประเภทบ้าบิ่นว่างั้นเถอะไม่ถอยใครเลยถ้าลงขึ้นเวทีแล้วไม่ได้ถอยใครแล้วเปี้ยงเลย นี่แหละที่ว่า บรรดา สายหลวงปู่มั่น ก็มีเรานะ ที่ขนองมือขนองปากกับเพื่อนนอกนั้นท่านก็ไม่ค่อยมีอะไร เรานี่ ไม่ทราบว่ามีไม่มีมันก็ทั่วประเทศไทยแล้วที่ว่า ทว่าเทศก็ทั่วประเทศไทย เทปก็แจกทั่วประเทศไทย หนังสือก็แจกทั่วประเทศไทยเนี่ยจะมีอะไรอีก ปัญหาจะไม่ค่อยมี อันนี้เราพูดตรงๆการพี่นำพี่น้องชาวไทยเราโดยการเทศนาว่าการ ในเวลานี้นั้นขาดการ ถามการตอบปัญหา อันนี้ขาด ถ้ามีปัญหานี้แล้วจะสมบูรณ์เต็มที่นะ คือ การตอบปัญหามันได้ความรู้ซอกแซกซิกแซก ได้ความรู้แปลกๆการเทศไปเรื่อยๆเสมอ แต่การถามปัญหาก็ต้องตอบตามแถวแนวที่ถามมา ถามแบบไหนเพราะความคิดความเห็นของคนมันมีมากใช่ไหมล่ะใครมีความรู้ความเห็นยังไงก็ถามมาก็ตอบไปตามนั้นตามนั้น เนี่ยถ้าว่ามี การถามการตอบปัญหา อันนี้จะได้ความรู้กระจายไปเป็นความรู้ที่ซอกแซกแปลกๆต่างๆนะ นี่เมื่อไม่มีใครถามมันก็ไม่มีคำตอบอย่างนั้น มันก็เลยไม่ได้ ปัญหา คำถามคำตอบไม่ได้นะ มีแต่เทศเฉยๆ เป็นยังไงล่ะเท่าที่ได้ยินมา ที่มีใครถามปัญหาแล้วตอบเขาว่าไง เอออาเออขำหรือตอบเขาว่าไงบ้างนะ ไอ้ปัญหาเนี่ยมันเป็น คำสดๆร้อนๆถามมาปั๊บตอบปั๊บถามมาแง่ไหนก็ออกแง่นั้นแง่นั้น เลยไม่ค่อยมีใครถาม มันก็มีคำตอบ ถ้าสมบูรณ์แบบจริงๆแล้ว มีคำถามด้วยโอ้สมบูรณ์แล้ว อันนี้ก็มีคำว่าพูดธรรมดาธรรมดา เพราะมันเหนื่อยที่จะพูดอะไรมากนะ